สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย ปลาก็เริ่มแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย กาน้าก็สิมาอันนั้นเด้อพี่น้อง มื้อนี้ อิหยังเกาะ ปิ้งขาเป็ดเนาะพี่น้องเนาะ ปิ้งขาเป็ดให้แม่ปุ้งเลยพี่น้องเอ้ย แม่ลูกอ่อน <laughs> มาเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นเครื่องเอือบเด้อพี่น้องเด้อ ซอยตะไคร้แล้วก็กระเทียมใส่เนาะ ตามด้วยผงชูรสพี่น้อง ผงนัว ผงนัว ผงนัวแล้วก็เกลือพี่น้อง โอเคพี่น้อง ขาเป็ดแบ่งไว้สามขาพี่น้อง เป็ดบ่าวกระโตดมา แล้วก็เลยแบ่งไว้มันหลายเด้อพี่น้อง แบ่งไว้ปิ้งให้ลูกให้เมียกินมื้ออื่นเช้านิดหนึ่ง โอเคพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง ขาเป็ดมื้อคืนนี่พี่น้องเอ้ย แบ่งไว้สามขา เอือบเฮาพี่น้องเอ้ย มาย่างเลยพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง มาพี่น้อง กินนี่เข้ากันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอือบมันเนื้อมันเข้ากันเลยพี่น้อง โอเค ปิ้งบัดนี้ นี่ นี่ ขาเป็ด KFC พี่น้อง โอเคพี่น้องเอ้ย ตึ้ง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  มาเลยพี่น้อง อีกด้านหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอเค จนมันสุกเลยเนาะพี่น้องเนาะ เหลืองคักเลยพี่น้องเอ้ย สุกแล้วพี่น้องเอ้ย แม่ปุ้งก็กินเอร็ดอร่อยเลยพี่น้องเอ้ย ปิ้งอะนะ ปิ้งบักดนเลยให้เพิ่นพี่น้อง พลิกไปพลิกมา สับขาเป็ดคืนนี้เนาะ บ๊ายบายพี่น้อง แซ่บอยู่บ่เฮ้ย บ่เป็นหยังติเป็ดนี่ หึ ก่อนมา กินกันไปก่อนเด้อเฮ้ยเด้อ จนนั้นๆ พู้นแหละพี่น้องเนาะ พี่น้องเนาะ ที่ลูกสาวเด้ เสียงตึงๆ นี่ก็เสียงอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เสียงคนกินนมนอนแล้ว
โอ้ ฉันสิปิดซะก่อนแล้วจะงง
เป็นภาพแบบ ลุง เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ ว้า สิเรียกไปกินข้าวก่อนแม่ ไปเล่นกับแมวบัดนี้ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว
อิ่มอีหยังลูกบ่ทันกินข้าวอยู่ว่าอิ่ม
เอาเบิดเลยเด้อข้าวเจ้าลูก ลุง ข้าวเจ้าเอาเบิดแล้ว กินข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะ ข้าวเหนียวข้าวใหม่นะลูก
จานใส่กระดูกกับบ่มานี่เนาะเฮ้ยเนาะ
กินข้าวเหนียว กินข้าวใหม่เลยเนาะ
อยากข้าวเจ้าใช่บ่ กินซะ แม่อิ่มก็ได้จะกิน เป็นหยัง
สบายดีป้าลุงเนี่ยเด้อ
สบายดีจ้าป้าลุง
เจ้าคือบ่หุงข้าวเลย มันแข็ง เอากินทำไมเนี่ย เอากินรส กินซะ ข้าวเจ้าเบิดเนาะ
เดี๋ยวสิหุงให้กินอิ่มติ เดี๋ยวสิหุงให้
เจ้ากินละ
อยู่ เดี๋ยวสิหุงให้ใหม่ ข้าวเหนียวก็แซ่บแล้วก็เป็นข้าวใหม่เด้อ
แข็ง คือเขามาบัดนี่
เสียงก็ตึงๆอยู่เลยเนาะเลยเสียงอุ่ม ลูกสาย
พอแล้วมีแต่ไกวซื่อๆก็ได้เฮ้ยปิดเพลงไว้ซะ ให้ลูกนอน อืมหยาบขนาด
เป็ดบ่ได้กันนั่นเอ้ยเป็ดหนุ่ม
อืม
เป็ดบ่ได้เฒ่านะ เป็ดหนุ่ม
เอาอาหารให้แม่เลยเฮ้ย
ให้แล้วลูกให้แล้ว ให้แล้วสอบ
กินลูกกิน
คลิปนี้สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกกำลังใจ ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าตาอ้นพี่น้อง
อืม กินอย่างเดียวบ่ปากบ่เว้าเลย
แซ่บบ่ลุง บ๊ายบาย
กินข้าวแซ่บพี่น้อง
บ๊ายบาย
สองแม่ลูก อันนี้ก็นอนพี่น้องเอ้ยนอนสบายใจเสริมเอ้า
มันข่าว